หนูที่มีไส้เดือนแปะอยู่ตรงหน้า
ใบได้ไหมใบได้ไหมเออไมโครโฟน
อ๋อเหรอบูมแรงเหรอ
ใช่ไหม
อะไร สิงคโปร์เย็นเหรอ
จริงเหรอ
ครับ สวัสดีครับ ผมโทนี่ รากแก่นนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเอยนะครับ เป็นคุณพ่อของนี่เลย แล้วก็เป็นสามีของนี่ครับ
ค่ะก็แก้ว จริญญานะคะ รับบทเป็นวันจันทร์ค่ะ ก็เป็นแม่ของน้องวันศุกร์ค่ะ เย้นี่เป็นใครคะ
น้ำมันถูกค่ะ
แล้วชื่ออะไรคะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
จำชื่อเองไม่ได้แล้ว
เราจำไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> เล่นเป็นวันศุกร์ค่ะ เย้
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องแครอ
มาเล่นค่ะ
โอ้
อ๋อ
เกมนี้เป็นเกมถ่ายภาพถ้าเราจะวาดรูป แล้วพี่แก้วกับพี่โทนี่จะต้องแข่งกันทายว่า ถ้าเราจะวาดรูปอะไร มาดูกันว่า งานนี้ป๊าป๊าและมาม่าจะทายถูกคนละกี่ภาพ
โอ
มาดูกันเลยนะคะ
้
อ๋อ
เออ
โอเค
มะเขือเทศ เจ้าชาย
อ๋อ รู้แล้วเรารู้แล้ว
อะไรอะ
เรารู้แล้ว
รู้ได้ไงอะ
เดี๋ยวรอ
อะไรอะ
แต่ประเด็นคือบังนิดเลยได้ไหม <laughs> มีกระดานใหญ่กว่านี้ไหมฮะ รู้สึกแครอจะใหญ่กว่ากระดานแล้วล่าสุด อ๋อ
อ๋อ
I know I know ผมตอบครับ
อะไรอะไร
อะไรวะ เดี๋ยวนะ I Nope. อ้าว
อายเป็นผู้หญิงนี่ไง
อ้าวนี่ผู้หญิงเหรอเนี่ย
เอ้านี่ผู้หญิงเหรอเนี่ย วันจันทร์ วันศุกร์
ผู้หญิงด้วยเหรอมงกุฎเหรอ
มงกุฎไงใช่ไหมใส่มงกุฎใช่ไหมอืม
เป็นเชฟหรือเป็นเชฟเป็น
มงกุฎใช่ไหม เห็น
อะไรอ่ะ
มีสามหน่อ นางฟ้า
อะไร เอาดีๆ
เอาดีๆเอาดีๆไอติมมันไม่มีหน้า
ไอติม ไอติมอะไรมีหน้าได้ไง
มันมีแขนด้วยเนี่ย คืออะไรเนี่ย
หนอน
นี่บูมแมลงบูมแมลง
อ๋อเหรอมุมแรงเหรอ
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้นะ ถ้าไม่มีหน้าตาจะเป็นสิ่งมีชีวิต กลับกันมาอีกแล้วมีหน้าอีกแล้ว
อ่ามีหน้า
โอ้ง่ายง่ายง่าย
สตรอเบอรี่ไงใช่ไหมเป็นผลไม้
เป็นผลไม้เหรอ
เป็นผลไม้ปะเป็นผลไม้ใช่ไหมสตรอเบอรี่ไงแตงโมเอ๊ะ
อ้า แตงโม
รู้ใจว่าเหมือนแตงโมนี่ไงทายถูก
อ๋อโอ้ย
มาเร็วจับมือเร็วขอขอรางวัลหน่อยเย
พอบอกว่าเป็นแตงโม้ก็นึกออกเลยอ่ะ
เออ
เอ้ย อ๋อถ้าเกิดชนะได้จุ๊บหน้าผากเหรอ
ให้ข้อละทีอ่ะ
คอนโด
เฮ้ย
ฟัน ฟันห่าง
เสร็จแล้วเหรอ
ห้องน้ำ
เปียโนเปียโน
เดี๋ยวนะขออ่านใจก่อน
ใบได้ไหมใบได้ไหมเออขอหน่อยดีขอคำใบ้หน่อยดีขอคำใบ้หน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อื ม อันนี้ยากมากเลยอะแต่คิดว่าเดาได้แล้วผมขอทายก่อนอันนี้ถั่วลิสง
ทางม้าลาย
เฮ้ย
อะไรอะกางเกง
อ๋อโถเอ้ยคิดไว้แล้ว
โอ้ยว่าจะตอบกางเกงแล้วเชียว
ใช่ กางเกงขาสั้นข้างยาวข้างด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าไม่ผิดแน่รอบหน้าไม่ผิดแน่โอเค
ใช่กางเกงอันเนี้ยเนี่ยกางเกงใส่ที่บ้านเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่เราทายถูกสักอันหรือยังเนี่ยวาดแครอ
มันไม่ใช่หนูสิหน่อย
แครอตอนฟันร่วง
แต่เราฟันเหลา
จะหัวเหม่งได้ไง
เอาหัวเหม่งด้วยเหรอเป็นคนหัวเหม่งเหรอ
อ่าหัวเม่งเหรอ
เนน
พศ
เด็กทารก
เอ้ย
มีใครทายออก
ขอชนะสักอันหนึ่งเถอะ
ขอถามขอถามคนอื่นหน่อยนะขอใบหน่อย
ไหว้แหละอื
ไม่ใช่คนเหรอ
ม
แล้ววาดหน้าทำไมหลอกอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อันแรกก็ไม่ใช่คนก็มีหน้าเป็นของกินแน่เลยเวลาของกินอ๋อของกินชอบคุยกับของกินเหรอแน่ๆเลยอะต้องจินตนาการว่าของกินต้องแบบคุยได้
ไม่อะไรอะ
สิงคโปร์
ไม่ใช่ของกินด้วยน้ำพุน้ำพุ
ผีไงก็ว่าแล้วใช่เหมือนมากนี่วาดเหมือนเลยนี่พอแบบเอ้ยเปิดอ๋อผีนี่เองโอ้โหง่ายเลยง่ายง่ายรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้เลยรู้แล้ว
โอ้ยนี่รู้นี่รู้ ขอตอบค่ะขอตอบปูเย้นี่ไงตาขึ้นมานี่ไงเย้นี่ไงนี่ไงพริก
มาอีกแล้วบูมแมลงมาอีกแล้ว
กล้วยกล้วยกล้วยแน่เลยอะใช่แล้วเหรอ
โอ้เก่งเก่ง
เนี่ยรู้ใจแล้วเริ่มละมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ๊ยอีเหรอรังเกียจเหรอรังเกียจเหรอ
อ้าว มาอีกแล้วหน้าคนอีกแล้วปะเนี่ย
อะไรอะ
แรปเตอร์ไม่เอานะเกรงใจอ๋อ
เด็กไงเด็กทารก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยด้วยไม่ใช่คนด้วยเอาจริง
ตุ๊กตา
ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน
นี่วาดชัดขนาดนี้แล้วจะทายทำไมเนี่ย
ไมโครโฟนไอติมยังมีหน้าเลย
หน้าเป็นนักเต้นด้วยอันนี้อ้าว
อย่างเงี้ยเป็น
ก็อยู่ในท่าเต้นนะเออ โอ้ นี่คิดหนักมากแล้ว RI
จริงเหรอ ไม่ใช่เหรอ
RI เป็นเจ้าชายไง
กำลังจะพูดเลยว่าเจ้าชายไม่เฉลย
ใช่ไหม
จะตอบว่าอายไม่ใช่เหรอไม่ใช่เจ้าชายซะหน่อย
ใช่ไง ไม่เอาหูแล้วเอาหูออกดีกว่า
ว่าไม่เสร็จเลยอะ
เดี๋ยวพาไปดูก็ได้นะ หมีโคอาล่า เอ้า เอ้า
อะอะอะมีอะไรนะ มีอะไรนะ อะไรช้าช้านะ อะไรช้าช้า
หมีโคอาล่ากำลังดูดน้ำจากหลอด
หนูหนู
ใช่เหมือนหนูนะ เหมือนหนูหันหลัง
หนูนี่หนูอย่างเงี้ย นี่ไงไม่ใช่ข้างล่างอะ
หนู ที่มีไส้เดือน แปะอยู่ตรงหน้า โอเคได้ได้ เดี๋ยวท้ายเลยหมีแพนด้า
ช้างช้างทำไมอะ
อ้าวเออ
เออมาแรงมาแรง
ศูนย์คะแนนหนึ่งคะแนน โอเคครับ จะตั้งใจ
ต่อให้เลย
จะตั้งใจมากเหมือนที่แครอลตั้งใจวาด
รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ย
กระทะ
อย่าแย่งดิ เก่งมาก
ได้ทั้งคู่แปลว่าได้สองคะแนน พี่โทนี่ได้สองคะแนน เป็นสามคะแนนตอนนี้
แล้วก็พี่พี่เกลก็ได้
ไม่พี่แก้วให้ให้ให้คะแนนพี่โทนี่ก็เป็นสามสามต่อสี่แล้วตอนนี้
อืม ใช่เลยเราชิว
จุ๊บหน้าผากยัง จุ๊บหน้าผากก่อน เอ้ย มาอยู่แล้วอันเนี้ยอย่าลืมปีกนะ ยังยังยังให้โอกาสวาดอีกนิดนึง
มีปีกเปล่า
เครียดเหรอเครียด
ซาลาเปา
หน้าเป็นแบบหลับตา หลับตาขนตายาวด้วยซานตาคลอส
เอ้ย snowman
แสดงว่าอันนี้ไม่มีผม ใช่ไหมมีสี่ขา
สี่ขาเหรอ มีหางด้วยปะ
มีหาง มีปีกด้วย
เอ๊ะใช่ไหม
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่หมวกละอันเนี้ยเป็นเขา
เออ
<laughs> เดาง่ายมาก เดาง่ายมาก ผมขอทายแล้วกันครับ
เพกาซัส
พี่แก้วไทยก่อน
อ้าว
อ้าว โอ้อดเลย อดโดนจุ๊บหน้าผากเลย
เอ้ยดีใจจังเลย เย
ครับ
้
อ่าเดี๋ยวให้ให้แครอลฝากติดตามละครเรื่องนี้หน่อยสิ
ไหนฝากติดตามละครเรื่องอะไรคะ เราเล่นเรื่องอะไร
เรื่องป๊าป๊ามาใหม่
อะไรนะ
เรื่องป๊าป๊ามาใหม่
ปะป๊ามือใหม่เหรอ Perfect Dad ใช่
อ่า ฮะ
ป๊าป๊ามาใหม่แล้วก็
ไหม
PerfectDad
เออเข้าไปดูเรานะคะ
อ๋อ
ได้ที่ไหนได้ที่ไหน
ได้ที่ได้ที่
AIS
AIS Play
เย
อ่า
้